พระอีหยังก่อนนี่คือมีสองทาง
มเหศวรครับ
เด้อ โอ้ พระ
กันปืนได้เลยนะป๋า กันปืนได้เลยนะ ยิงนี่แป๊ะเลยเหรอ
โอ้
แต่เขาห้ามพกปืนในเขตปลอดอาวุธ
เพิ่นปล่อยกันเท่าใดก็
ที่ผมนำผมมาให้ 40,000 ล้านบาทนะครับ
40,000 ล้านบาท ครับ ป๊าด บ่ธรรมดาแท้เนาะ
ผมเอาวันเลือกตั้งผมเอาให้อาจารย์เบิ่งด้วยครับ สององค์กับกู้จิ้งหวินครับ นี่นะครับ
โอ้ย
กู้จิ้งหวิน
ครับ กู้จิ้งหวิน แล้วเป็นเจ้าของสงครามโลกนะ เพิ่นอยู่ถ้ำบัวบานนี้ วัดถ้ำบัวบานที่ออกเหรียญหลายอยู่
วัดถ้ำบัวบานนั่น ครับ ผาน้ำเที่ยงเนี่ย
ครับ สาลิกาลิ้นทองเด้
บ้านพญาผึ้งด้วยนี่เนาะ
ครับ พระจับเส้นสาลิกาลิ้นทองเด้
งามแต่ว่า
เขาเอิ้นผีเสื้ออหย่างก็เป็นผีเสื้อสักอยู่ขายเมียก่อนสักอยู่
เออ
เมียก่อน
บ่ธรรมดาเด้เนาะ
นี่เฮ็ดจังได๋ค่อยสิได้อันนั่นนำนี่
ผมไปนอนอยู่มุ้งนะครับ เพิ่น ผมบอกกับเพิ่นคล้ายๆว่าตั้งกระแสจิตนะครับ ว่าฮู้จักองค์อินทร์เนี่ย เพิ่นเลยเบิ่งรอยเท้าผมหม่องนี้แหละครับ เพิ่นว่าเอาผมเข้าในนั้น 100 องค์ครับ
องค์อินทร์
แปดเทพพันครับ วัดเส้าหลินอยู่บนสวรรค์ครับ
โอ้
เพิ่นเอาผมเข้ามาอยู่ในโตของเพิ่นในเหรียญเนี่ย 100 องค์ครับ ที่เหลือจับไว้แล้วเพิ่นบ่เอา ที่ไปประลองเพิ่นบ่ว่า
โอ้ อันเนี้ย
ครับ เพิ่นเอาผมเข้าไปที่อยู่วัดเพิ่นก็ตั้งหาก
โอ้ อันเนี้ย
ครับ
พระมเหศวรนี่ติ
ครับ ขาวบริสุทธิ์เด้
โอ้ โอ้ บ่ธรรมดาเด้ มีครอบครองไว้บ่ธรรมดาเจ้า
ที่ไปเข้ากรอบมาอยู่เพีย
โอ้
อยู่เทิงๆนั่นผมเห็นในเทพในตำนาน ไอ้หยังก็ละ ไอ้จอมยุทธไร้นามแล้วก็ไอ้ผู้ใดอีกเนาะ ฟงหวินล่ะผู้หนึ่งอะ จอมยุทธฟง ไอ้ฟงหวินล่ะ คือถ้าที่ผมเดินไปศึกษาพระธรรมนี่ จอมยุทธฟงนี่ใหญ่กว่าหมู่แล้วพี่ ประลองเรียกเนี่ย คู่นี่บ่พ้นจอมยุทธฟงดอก
เออ
สามวนท่าประเทศจีนเหาะเหินเดินอากาศ
เออ
นี่
บัดนี้อั่น ตงฟางปูป้ายนี่เจ้าฮู้จักบ่
ฮู้จักอยู่ <laughs> ผมก็สนิทกับประเทศจีน
โอ้
สนิทกับเจ้าสำนักคัมภีร์เจ้าอยู่ซุ้มพี่วินนี่ พี่เอาดาอหย่างนี้แหละครับ เพิ่นเป็นศิษย์สำนักคัมภีร์เจ้าพายุ เพิ่นมาหาผมอยู่บ้านตาสร้างอยู่ครับ เพิ่นว่าประลองไหม ท่านถามผมว่า ผมบ่ประลองครับ
โอ้
ผมบ่ประลองแล้ว ไม่ประลองว่ะ ไม่ประลองครับ
โอ้
ที่แรกอะผมดวลกับเบสกีตาร์ก่อน ก็ไม่ได้ประลองกันนะครับ พลังวัดมันยังอ่อนท่าน
เบสกีตาร์
ครับ เบสกีตาร์ครับ ตัวแทนของเทพ
ตัวแทนของเทพ
ครับ
เบสกีตาร์
โอ้ยังมาหาผมหลายครับ เราอยู่วัดระฆังครับ วัดเส้าหลินแม่นครับ วัดเส้าหลิน
โอ้ เบสกีตาร์นี่อยู่วัดเส้าหลิน
เพิ่นไปโตผมกำลังตีครับ อยู่วัดเส้าหลินครับ นั่นสิแพงเลยพี่ ล้านกว่าบาท ล้านกว่าบาทแล้วองค์หนึ่งอะ โอ้ องค์หนึ่งค่าล้านกว่าบาทเนาะ เอาเฮ็ดงานแต่ละมื้อสมมติเนาะพี่ สมมติเนาะพี่ เอาสิไปหาไสได้ล้านกว่าบาท
สมพรราคาเพิ่นแพงเนาะ
เป็นเนื้อดิน
โอ้ สมเด็จวัดระฆังนี่อยู่อั่น
อยู่บนสวรรค์
อยู่วัดเส้าหลินว่าติ
ครับ ครับ
โอ้ย สมพรอันราคาเพิ่นแพงเนาะล่ะเนาะ
ผมเบิ่งในโทรศัพท์ว่าก่อนล้านกว่าบาทเนาะ
ล้านกว่าบาท
เจ้าหาพระองค์นี้ 900,000 กว่า